รวมทีมเต็งแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นใหม่สวัสดีครับคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงทีมเต็งแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือทีมลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะครับนั่นก็คือซีซั่น 2023-24 ก่อนอื่นนะครับขอออกตัวเลยว่าผมไม่ใช่กูรูอะไรนะแค่ออกมาแสดงความคิดเห็นในมุมของแฟนบอลด้วยกันนะครับเล่าสู่กันฟังอะไรแบบนี้นะครับและคุณสมบัติของทีมลุ้นแชมป์ที่ผมจะมองก็ได้แก่ squad depth ของทีมหรือขุมกำลังของทีมว่าใหญ่และยาวขนาดไหนนะครับอย่าคิดติดเรทแล้วกันก็คือมีผู้เล่นสามารถทดแทนกันได้เวลาที่มีนักเตะเจ็บอะไรเงี้ยเพราะบอลลีกเนี่ยมันแข่งกันเยอะเนาะ38 นัดมันก็คือมาราธอนดีๆนี่เองเลยครับถัดมาก็คือระบบการเล่นของทีมและความเข้าขารู้ใจกันของนักเตะอันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับก็คือความเป็นทีมแหละถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับเต็ง5เชลซีนิวคาสเซิลเชลซีก่อนเลยนะครับคือตอนนี้พวกเขากำลังอยู่ในช่วงที่กำลังสร้างทีมใหม่อยู่อะเสริมเยอะย้ายออกก็เยอะต้องให้เวลานักเตะเนี่ยปรับตัวให้รู้ใจกันสักพักหนึ่งเลยแหละแต่ทีมระดับเชลซีแล้วอ่ะผมว่าใช้เวลาไม่นานครับต่อมาครับนิวคาสเซิลการจบที่ 4 เมื่อซีซั่นก่อนถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับคือเมื่อซีซั่นก่อนผมก็เคยทำคลิปเอาไว้นะครับว่าถ้าเกิดนิวคาสเซิลสามารถคว้าตั๋วไปลุยแชมเปี้ยนส์ลีกได้มันจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้นิวคาสเซิลเนี่ยสามารถดึงตัวนักเตะดังๆมาร่วมทีมและมันจะเป็นบันไดก้าวหนึ่งที่ทำพวกเขาก้าวขึ้นมาสู่ความยิ่งใหญ่นะครับและพวกเขาก็จบอันดับที่ 4 จริงๆน่าสนใจมากครับว่าหลังจากนี้พลังของเงินที่เจ้าของใหม่ก็โอ้โหมีโคตรเยอะบวกกับตัวแชมเปี้ยนส์ลีกจะสามารถโน้มน้าวใจยอดแข้งคนไหนเข้ามาร่วมทีมได้อีกซึ่งก่อนหน้านี้ก็เสริมทัพได้น่าสนใจมากๆนะครับซานโดโตนาลีจากเอซีมิลานแล้วก็ฮาวิบราวส์จากเลสเตอร์ซิตี้และล่าสุดสดๆร้อนๆวันนี้เลยที่ผมอัดคลิปอยู่วาเลนติโน ลิวาเมนโตจากเซาท์แฮมป์ตันเรียกได้ว่าเป็นการเสริมทัพที่เชื่อมต่อกันได้อย่างลงตัวระหว่างนักเตะเก่ากับนักเตะใหม่นะครับเอ็ดดี้ฮาวทำได้ดีมากๆนะถัดมาครับเต็ง4ผมให้แมนยูครับเด็กผีอย่าเพิ่งคอมเมนต์ด่าผมนะแบบมึงให้เต็งสี่หรอมึงประมาททีมกูเกินไปแล้วอะไรเงี้ยอย่าเพิ่งนะครับฟังผมก่อนนะครับสาเหตุที่ผมให้เต็ง4เป็นเพราะว่าความเสถียรของระบบการเล่นยังแกว่งเยอะไปหน่อยอะแต่คุณภาพนักเตะเนี่ยมีดีพอลุ้นแชมป์ทุกปีอยู่แล้วละครับแมนยูทีมระดับนี้แต่ผมกลัวว่าปีนี้จะไปทางสร้างคอนเทนต์กันนะดิแฮร์รี่เมสันเมาส์ก็เพิ่งโชว์ฟอร์มสกัดบอลไปนะครับโอนาน่าก็เพิ่งโดนรับน้องยิงครึ่งสนามไปแต่นี้โทษโอนาน่าไม่ได้นะเขาต้องขยับขึ้นมารักษาระยะห่างกับแผงหลังอะนั่นแหละครับดาโลรับน้องไปผมไม่ได้จะว่าโอนาน่าไม่เก่งนะแต่ผมกลัวโอนาน่าจะเสียขวัญแล้วก็ระแวงกองหลังจนฟอร์มหลุดอะไรเงี้ย <laughs> เนาะแล้วก็จอห์นนี่อีเวนได้มาฟรีใช่ไหมครับแล้วก็ล่าสุดเลยลาสพุตฮอยลุนนะครับตัวนี้มีของอยู่แล้วครับแต่ผมไม่รู้ว่าเขามาเนี่ยจะโชว์ฟอร์มโหดได้เลยไหมหรือต้องรอเวลาพิสูจน์ตัวเองหรือปรับตัวอีกนานแค่ไหนนะครับแล้วก็อนาคตของแฮร์รี่แม็กไกวร์จะอยู่ต่อหรือจะย้ายก็ยังไม่ชัวร์เลยนะครับเกมอุ่นเครื่องนัดล่าสุดก็เพิ่งสร้างคอนเทนต์ไปนะครับเอริกเทนฮากนี่หัวร้อนเลยท็อปฟอร์มจริงๆแม็กไกวร์แต่จะว่างั้นงี้นะครับแมนยูเนี่ยถ้าเกิดว่าฟอร์มพวกเขานะครับเข้าฝักเข้าที่เนี่ยแม่งโค่นได้ทุกทีมในโลกใบนี้นะจริงๆแต่ในลีกเนี่ยมันแข่งกันหลายนัดเนาะฟอร์มมันต้องคงเส้นคงวาจะมา3วันดี4วันไข้ไม่ได้นะครับอันนั้นคือช่วงก่อนเนาะแต่แมนยูช่วงหลังๆเนี่ยเริ่มเล่นกันเป็นทีมเริ่มต่อบอลอะไรได้ดีขึ้นมากๆเลยนะผมว่าซีซั่นนี้น่าลุ้นครับอ่ะถัดมาครับเต็ง3ลิเวอร์พูลสาเหตุที่ผมให้ลิเวอร์พูลเต็ง3นะครับเป็นเพราะเจเกนคล็อปล้วนๆเลยครับผมรู้สึกว่าผมเชื่อมือการทำทีมของเจเกนคล็อปยังไงไม่รู้อะระบบการเล่นของทีมรวมถึงการปั้นนักเตะของเขาอะลิเวอร์พูลซีซั่นนี้อาจจะเสริมทัพน้อยนะครับและมีการเปลี่ยนแปลงตรงกลางจอร์แดนเฮนเดอร์สันและฟาบินโยย้ายออกไปซึ่งพวกเขาก็น่าจะเสริมทัพอีกปัจจัยมันอยู่ตรงนี้เลยครับว่าพวกเขาจะเสริมทัพได้ดีแค่ไหนขอบอกนะไม่ใช่เด็กหงนะที่ให้เต็ง3เนี่ยก็เป็นเพราะระบบการเล่นของทีมรวมถึงนักเตะเก่าที่มีอยู่อะผมว่าพวกเขามีประสบการณ์นะถึงแม้เทรนต์อาจจะฟอร์มหลุดบ้างแต่ยังจำกันได้ไหมในช่วงที่เขาฟอร์มดีอ่ะโอ้โหแม่งโคตรโหดเลยนะแล้วก็เวอร์จิลฟานไดเพิ่งได้รับปลอกแขนกัปตันทีมมานะครับอลิสซงเบรเกอร์ก็ชอบเหมือนกันนะครับมีหลายตัวครับโมฮัมเหม็ดซาร่าโจต้าก็กำลังฟอร์มดีนะครับแม็กอลิสเตอร์จากอาร์เจนตินาด้วยโหชุดแชมป์โลกด้วยนะ <laughs> พูดถึงเขาหน่อยนะตอนฟุตบอลโลกผมเชียร์อาร์เจนเนาะแล้วฟอร์มดีด้วยนะคนเนี้ยนั่นแหละครับเต็ง3ลิเวอร์พูลนะครับผมไม่ได้พูดลอยๆนะครับขนาดเป๊ป กูดิโอล่ายังบอกเลยว่าลิเวอร์พูลคือ1ใน3ทีมที่มีโอกาสได้แชมป์ซีซั่นนี้แถมบ่อนรับพนันถูกกฎหมายหลายแห่งก็ยังยกให้ลิเวอร์พูลเป็นเต็ง2เลยด้วยซ้ำนะครับก็รอดูครับว่าลิเวอร์พูลซีซั่นใหม่นี้ฟอร์มของเขาจะกลับมาเข้าร่องเข้ารอยและตั้งหลักได้หรือเปล่านะครับเต็ง2ครับอาร์เซนอลทีมพลังหนุ่มที่จะเข้ามาท้าชิงตำแหน่งแชมป์จากแมนซิตี้ที่ถูกปาดหน้าไปเมื่อปีก่อนมีความเข้าขารู้ใจกันเป็นทุนเดิมอยู่แล้วต่อยอดความสำเร็จจากซีซั่นก่อนด้วยการเสริมแกร่งด้วยคายฮาวเวิร์ดทิมเบอร์และเดแคลนไลท์ที่ต้องชมก็คืออาร์เซนอลซื้อนักเตะได้ดีจริงๆไม่ได้ซื้อมาแค่ให้ squad depth ของทีมมันใหญ่ขึ้นเฉยๆแต่ซื้อนักเตะที่ใช้งานได้ทันทีและอีกอย่างหนึ่งนะครับซีซั่นนี้เริ่มต้นได้สวยหรือเปล่านะครับก็คือเพิ่งได้แชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์มาหมาดๆจากการชิงกับเรือใบสีฟ้าแต่ที่ผมบอกว่าหรือเปล่าก็คือทีมที่ได้แชมป์นี้9จาก10ทีมเนี่ยจะไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนั้นๆนะครับผมก็แอบหวั่นใจอยู่นะครับว่าอาถรรพ์นี้จะเกิดขึ้นกับอาร์เซนอลหรือเปล่า ถัดมาครับเต็งหนึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้คือมีนักข่าวไปถามเป๊ปหลังเกมนะครับว่าคุณรู้สึกไงอ่ะซีซั่นก่อนคุณก็ไม่ได้คอมมูนิตี้ชิลด์เป๊ปก็ตอบว่าแต่ผมได้ถ้วยแชมป์ลีกนะนั่นแหละครับเป๊ปคงเลี่ยงอาถรรพ์นี้จริงๆแหละแมนซิตี้นะครับแกร่งทุกตำแหน่งอยู่แล้วครับทดแทนกันได้หมดก่อนหน้านี้นะครับมีจุดอ่อนที่กองหลังบ้าง แต่พวกเขาก็ไม่ปล่อยทิ้งไว้ครับไปซื้อกองหลังมายอสโก กวาดิโอนนอกจากนี้ก็ยังเสริมกลางพร้อมใช้งานอย่างโควาซิชหรือซื้อนักเตะเอามาไว้ปั้นอย่างแม็กซิโมโพโรนีนั่นเลยครับแมนซิตี้หลังนี้แกร่งอยู่แล้วครับแต่ก็ยิ่งเสริมหลังมาอีกโหแม่งโคตรโหดผมนี่เหนื่อยใจแทนกองหน้าฝั่งตรงข้ามจริงๆจะเจาะยังไงเนี่ยแล้วถัดมากองกลางก็ไม่ธรรมดาอีกนะครับผมไล่ให้ดูเลยเควิน เด บรอยมาเตโอ โควาซิช เบราโด ซิลวา เควิน ฟิลิป โรดรีนะครับถัดมาผู้เล่นเกมรุกแจ็ค กรีลิช ฟิล โฟเดน ฮูเลียน อัลวาเรสและหน้าเป้าเออร์ลิง บราวท์ ฮาแลนด์โหแต่ละตัว โอ้โหถ้าจะมาขนาดนี้เอาแชมป์ไปเหอะนะครับแต่ก็ยังว่านะครับอะไรมันก็เกิดขึ้นได้การดูบอลมันสนุกตรงนี้แหละครับแล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงในมุมมองของทุกคนทีมเต็งแชมป์ในปีนี้มีทีมไหนบ้างก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน